ทุกๆความคาดหวังมักมีผลตอบกลับด้วยความผิดหวังอย่าหวังอะไรมากเกินไปแต่ก็ไม่ควรอยู่โดยไร้ความหวังสวัสดีครับมาพบกับผม Gaming Follow วันนี้เราจะมาสปอยหนังกันนะครับหนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า สตาลินกราดมหาสงครามวินาศสตาลินกราดอ้าวอย่ารอช้ากันเลยดีกว่าแล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเรามารับฟังสปอยได้เลยครับ
คำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง แล้วข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์ หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดีย หรือตำราบทเรียนใดๆ ก็ขออภัยด้วย เพราะผมมาสปอยหนัง ไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง
เรื่องราวของสงครามมันโหดร้ายและป่าเถื่อนซึ่งมาจากคำบอกเล่าของชายคนนี้เพราะว่าแม่ของเขาเล่าให้เขาฟังตั้งแต่เด็กและชายคนนี้เขาเป็นหน่วยกู้ชีพของประเทศรัสเซียที่กำลังมาช่วยผู้ประสบภัยจากสึนามิในประเทศญี่ปุ่นโดยเขาได้เล่าเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ในวันนั้นให้เด็กที่ติดอยู่ในซากตึกฟังโดยวิทยุสื่อสารเพื่อจะไม่ให้เด็กที่กำลังติดแงกอยู่ต้องรู้สึกโดดเดี่ยวเขาเล่าว่าเรื่องเกิดในสตาลินกราดประเทศรัสเซียซึ่งเป็นฤดูใบไม้ผลิในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ทหารโซเวียตกำลังเคลื่อนพลข้ามไปยังแม่น้ำโวกาเพื่อไปปกป้องเมืองซึ่งเป็นดินแดนของพวกเขาจากการรุกรานของทหารนาซีที่หมายจะช่วงชิงเมืองนี้พวกเขาในตอนนี้จัดเตรียมทุกสิ่งอย่างเพื่อจะเอาไปเป็นสิ่งกีดขวางและทำลายอริราชข้าศึกพวกเขาดำเนินการด้วยความรวดเร็วและเงียบเชียบโดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่าที่นี่จะเป็นสมรภูมิที่ดุเดือดที่สุดในโลกในขณะเดียวกันที่หน่วยสอดแนมนำโดยผู้กองคนขวาที่ชื่อโกมอฟและคนกลางชื่อนิกิโฟรอฟและมือสไนเปอร์ชื่อโชวานอฟแม่งชื่อแต่ละคนเรียกโคตรยากพวกเขามีภารกิจที่จะต้องไปหาข่าวและทำทุกวิธีเพื่อสกัดกั้นข้าศึกเมื่อมีโอกาสในขณะเดียวกันที่ฝั่งนาซีคนนี้ชื่อผู้กองคานซึ่งตอนนี้เขาก็ได้สังเกตว่าพวกทหารโซเวียตกำลังพายเรือมาใกล้กับฝั่งเพื่อมายึดเมืองคืนแล้วเขาก็เลยสั่งให้พวกทหารจุดระเบิดถังน้ำมันที่วางไว้บริเวณชายฝั่งตามมาที่หน่วยสอดแนมตอนนี้พวกเขาก็มาถึงอาคารแห่งหนึ่งซึ่งมีทหารนาซีกำลังประชุมแผนการรบกันอยู่เต็มห้องไปหมดพวกเขาก็เลยเอาระเบิดไปให้มันแดกและสาดกระสุนใส่พวกมันทันทีแม่งตายไม่รู้เนื้อรู้ตัวและมันทำให้ผู้กองโกมาเจอกับที่จุดระเบิดที่พวกมันกำลังจะจุดพอดีแต่ในขณะที่เขากำลังจะตัดสายชนวนทิ้งไอ้ผู้กองคานก็มาเจอเขาซะก่อนและมันทำให้เขานั้นต่อสู้กันแต่ผู้กองโกนั้นพลาดท่าจนสลบไปไอ้คานมันก็ไม่รีรอและกดชนวนระเบิดทันทีและมันทำให้ระเบิดถังน้ำมันที่แนวชายฝั่งระเบิดระเบิดเป็นลูกไฟลูกบักควายเผาทำลายทุกสิ่งที่อยู่ในอาณาเขตบริเวณนั้นทั้งหมดแต่พวกทหารโซเวียตนั้นไม่คิดที่จะถอยพวกเขาจึงวิ่งฝ่าระเบิดไฟไปแบบไม่คิดชีวิตเพื่อหวังจะปกป้องดินแดนของพวกเขาแบบถวายหัวมันทำให้พวกนาซีที่ตั้งปืนรอพากันตกใจและวิ่งหนีที่มีกองทัพปิ้งย่างบุกเข้ามาโหมกระหน่ำโจมตีพวกเขาทั้งทั้งที่ไฟลุกไหม้แม่งโคตรโหดใครจะไปอยู่ละวะแต่เท่านั้นยังไม่พอเรื่องบินขับไล่ของนาซีก็บินเข้ามายิงใส่พวกทหารโซเวียตที่กำลังพยายามข้ามฝั่งมาอีกมันทำให้การรบนั้นเป็นไปด้วยความยากลำบากสุดๆตามมาที่หน่วยสอดแนมพวกกองที่ฟื้นขึ้นเขาก็มาเจอกับทหารคนหนึ่งที่โดนพวกนาซีมัดเอาไว้แม่งมัดซะน่ารักเชียวและเขามีชื่อว่าเซอร์เก้เขาเป็นทหารชี้เป้าที่มีความชำนาญในการใช้วิทยุแต่ผู้กองก็เรียกเขาว่าเด็กอ่อนเพราะดูเหมือนเขาจะปวกเปียกซะเหลือเกินแต่จู่ๆพวกเขาก็ไปเจอกับทหารนาซีคนหนึ่งที่กำลังจับเด็กผู้หญิงเป็นตัวประกัน และก็นั่นแหละครับตายห่าทันทีและคนนี้ชื่อโคลียาคอฟเขาเป็นทหารปืนใหญ่ที่หลบอยู่แถวนี้พอดีเพราะหน่วยของเขาตายห่ากันหมดแล้วส่วนเด็กสาวคนนี้เธอชื่อคาเทียเธอเป็นพลเมืองของเมืองนี้ที่ไม่ยอมอพยพเพราะขี้เกียจหนีซึ่งหลังจากนี้ก็คือเรื่องราวในการใช้ชีวิตของทหารทั้งห้านายกับเด็กสาวคนนี้ที่จะต้องอาศัยอยู่ในตึกท่ามกลางสงครามอันร้อนระอุหลังจากนั้นคาเทียก็กลับมานอนที่ห้องของเธอด้วยความเงียบสงบเงียบตรงไหนวะส่วนพวกทหารก็พากันมาซุ่มโป่งอยู่ในตึกนี้เช่นกันและคำสั่งของศูนย์บัญชาการก็คือให้พวกเขาตั้งหลักที่ตึกแห่งนี้เพื่อที่จะคอยสอดแนมและส่งข่าวให้กับศูนย์บัญชาการของพวกเขาและในขณะที่พวกเขากำลังทำงานกันคาเทียก็เดินไปมาเหมือนกับว่าที่นี่มันเป็นทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์และไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็นี่มันบ้านกูแต่ด้วยความน่ารักของคาเทียมันทำให้เซอร์เก้หลงรักเธอตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นเออก็มีสาวอยู่คนเดียวและคนนี้เขาชื่อพันจ่าคลาสน็อกเครื่องแบบอย่างกับนาซีจากนั้นพวกเขาก็ทำการโยนศพของพวกนาซีที่อยู่ในตึกนี้ทั้งหมดทิ้งออกไปนอกหน้าต่างเพราะศพมันเริ่มเน่าแล้วแม่งโคตรเหม็นมันทำให้ผู้การของฝั่งนาซีเห็นนะครับว่าศพของทหารพวกเขาโดนโยนออกมาอย่างกับศพหมาแม่งหมดกันลูกน้องกูมันก็เลยโมโหและถามกับไอ้คานว่าจะทำยังไงดีมันโยนเอาโยนเอาแต่เขาก็ยังไม่ทันได้พูดอะไรไอ้ผู้การมันก็สั่งให้คานไปถล่มตึกนี้ให้ยับตามมาที่หน่วยสอดแนมจู่ๆก็มีหญิงสาวกับเด็กน้อยเดินผ่านมาเธอก็บอกนะครับว่าคนเมืองนี้ยังมีอีกเยอะมากซึ่งเป็นธรรมดาที่จะเดินไปมาทั่วเมืองเพราะหาของแดกแม่งอยู่แบบหวาดระแวงจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ส่วนไอ้คานที่มารบที่นี่มันก็ไม่อยากมานะครับแล้วมันก็เบื่อสงครามมากแต่มันก็แอบชอบหญิงสาวคนหนึ่งเธอชื่อมาชาและในทุกครั้งที่คานได้มาห้องของเธอเขาจะเอาอาหารมาให้กับเธอและมาชาเธอก็ดันหน้าเหมือนกับเมียของมันที่ตายไปแล้วแม่งกูว่ามึงหื่นมากกว่ารักนะแต่มันก็ยังไม่ได้สแวกแก๊กเธอนะครับเพราะช่วงนี้กำลังยุ่งแต่รอบหน้าไม่พลาดแน่นอนเอาไอ้หื่นในขณะเดียวกันพวกหน่วยสอดแนมและทหารสเปซสปะก็ประชุมกันว่าพวกเขาจะตั้งมั่นอยู่ที่นี่เพื่อสอดแนมและขัดแข้งขัดขาพวกนาซีไม่ให้พวกมันทำอะไรได้สะดวกแต่ทหารคนนี้มันก็ไม่เห็นด้วยและไม่รับคำสั่งของผู้กองมันทำให้ไอ้นี่โดนยิงทิ้งทันทีอ้าวกูผิดอะไรมาเนี่ยเพราะในสงครามหากมีทหารที่พยายามต่อต้านผู้บังคับบัญชามันจะทำให้เขานั้นเสียการปกครองแม่งตายหาฟรีแต่จู่ๆไอ้โชวานอฟมันก็มาบอกว่าตอนนี้ไอ้พวกนาซีมันกำลังทำอะไรบางอย่างนั่นก็เพราะว่าไอ้ผู้การมันโมโหที่พวกทหารโซเวียตโยนศพของลูกน้องมันเหมือนกับหมูกับหมามันก็เลยสั่งให้เผาหญิงสาวกับเด็กน้อยที่พวกเขาเคยคุยกันเมื่อกี้นะครับมันทำให้ผู้กองโมโหเขาก็เลยใช้ปืนยิงเข้าไปที่ถังน้ำมันปืนไฟทำให้ไอ้คนยิงปืนไฟตายห่าไปทันทีจากนั้นพวกเขาก็ไม่สนหลักการหรือแผนการรบใดๆทั้งสิ้นนั่นก็เพราะความโมโหล้วนๆมันทำให้พวกเขาทุกคนพากันวิ่งไปยิงไอ้พวกทหารนาซีที่อยู่ตรงนั้นแบบไม่คิดชีวิตและมันทำให้ทหารนาซีล้มตายกันอย่างรวดเร็วจนพวกเขาสามารถเอาชนะไอ้พวกนาซีพวกนั้นได้ด้วยความบ้าระห่ำเวลาต่อมาไอ้คานที่เหน็ดเหนื่อยจากการต่อสู้ มันก็เดินตรงมาหาเด็กของมันด้วยความหื่นแค่มึงเดินก็เหมือนจะไม่ไหวอยู่แล้วยังหมกมุ่นอยู่กับการสแวกแก๊กและก็สำเร็จมันก็สแวกแก๊กกับเธอด้วยความ hardcore แม่งไอ้หื่นตามมาที่คาเทียเธอมาทำแผลให้กับนิกกี้ที่เป็นคนไม่เคยพูดเลยสักครั้งเดียวแต่คาเทียเธอน่ะรู้จักเขาเพราะแท้ที่จริงแล้วนิกกี้เป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงแต่เขากลับเป็นคนไม่ชอบพูดจากนั้นคลาสน็อกก็มารายงานกับผู้กองว่าเมื่อกี้ที่พวกเขาสู้กันฝั่งนาซีตายไปสิบสี่คนส่วนพวกเราตายไปหกคนแต่ผู้กองก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะตอนนี้เหลือกันแค่ไม่กี่คนจากนั้นนิกกี้กับทหารอีกคนก็พากันไปเอาปืนที่อยู่ในเครื่องบินที่ตกอยู่แต่พวกทหารนาซีมันก็ดันมาเอาของที่เครื่องบินเหมือนกันแต่นิกกี้เขาเป็นทหารเงียบและโคตรเก่งเขาก็สามารถจัดการกับพวกมันทั้งหมดด้วยมีดได้อย่างรวดเร็วแม่งโคตรเท่เวลาต่อมาคาเทียก็มานั่งเล่นอยู่กับพวกทหารที่นั่งรายล้อมเธอแต่ไอโชวานอฟมันก็ปากไม่ดีและพูดไม่ให้เกียรติเธอเหมือนกับว่าที่เธอรอดมาได้เพราะเธอนอนกับพวกทหารนาซีมันจึงทำให้เธอนั้นเสียใจมากแต่โพยคอฟก็มาปลอบใจเธอเพราะเห็นว่าเธอนั้นน่าจะมีอายุคราวเดียวกับลูกเขาถ้าหากว่าลูกเขายังไม่ตายและพอเธอนั้นหายเศร้าเธอก็ได้มาหาโชวานอฟเพราะอยากจะลองยิงปืนมันก็สอนเธอส่องกล้องแต่เธอก็ดันส่องไปเห็นทหารนาซีที่กำลังมาตักน้ำไปกินไอโชวานอฟมันก็บอกให้เธอยิงมันทำให้เธอนั้นเหนี่ยวไกยิงทหารที่กำลังมาตักน้ำตายห่าไปทันทีแม่งโคตรโหดแต่ผู้กองที่เห็นก็ด่าโชวานอฟนะครับว่าพวกเขาจะไม่ฆ่าทหารที่กำลังมาตักน้ำกินแต่ไอโชวานอฟมันก็เล่าว่าไอพวกนี้มันฆ่าน้องชายของเขาเพียงเพราะว่าน้องของเขาชื่อแปลกเออมันไร้เหตุผลกว่าทหารตักน้ำอีกแต่ในขณะที่เขากำลังเถียงกันพวกทหารนาซีมันก็สาดลูกกระสุนปืนมาใส่พวกเขาชุดใหญ่แม่งเกือบตายหมู่ตามมาที่ไอ้คานกับเด็กของมันที่กำลังจูจีกันแบบคุยกันไม่รู้เรื่องเพราะมันคนละภาษาแต่จู่ๆไอ้ผู้การแม่งก็มาแล้วมาเจอกับลูกน้องของมันที่แอบมาสแวกแก๊กคนเดียวมันทำให้ไอ้ผู้การด่าลูกน้องสุดหื่นของมันมันก็บอกนะครับว่ามันจะเอาคนทั้งเมืองที่ยังเหลือรอดอพยพไปอยู่ที่จุดอื่นเพราะว่าเกะกะและมันก็รวมทั้งเด็กของไอ้คานด้วยอ้าวหมดกันในขณะเดียวกันที่ผู้กองโกเขาก็บอกให้คาเทียนหนีออกไปจากที่นี่เพราะตอนนี้ทหารที่อยู่ที่นี่ไม่ได้รบเพื่อชาติแล้วแต่พวกเขารบเพื่อป้องกันเธอจากอันตรายแทนและมันจะทำให้ทหารพวกนี้ไขว้เขวแต่เธอก็บอกนะครับว่าเธอน่ะอายุสิบเก้าแล้วแล้ววันนี้ก็เป็นวันเกิดของเธอมันทำให้ผู้กองต้องยอมเพราะเกรงใจวันเกิดของเธออ่ะให้วันหนึ่งก็ได้เวลาต่อมาพวกนาซีก็ขนปืนใหญ่มาระดมยิงไปที่แม่น้ำโวกาและมันทำให้ทหารฝั่งโซเวียตยิ่งลำบากต่อการลำเลียงพลขึ้นฝั่งเป็นอย่างมากพวกเขาก็เลยต้องคิดว่าจะเอายังไงกับปืนใหญ่ที่แอบอยู่หลังตึกนั่นดีพวกเขาก็เลยให้เซอร์เก้ที่มีความเชี่ยวชาญในการคำนวณมาเล็งปืนใหญ่ที่มีกระสุนแค่ลูกเดียวเพื่อจะยิงชิ่งรถถังเพราะเป้าหมายของพวกเขาอยู่หลังตึกและพอพวกเขายิงตามพิกัดที่เซอร์เก้เล็งมันทำให้ลูกกระสุนชิ่งไปตามการคำนวณจนปืนใหญ่ของพวกข้าศึกแหกระเบิดระเบ้อไปหมดทันทีแม่งทำได้ไงวะโคตรเท่และมันทำให้ไอ้ผู้การบาดเจ็บไปด้วยมันก็เลยด่าลูกน้องสุดหื่นที่เดินควงเด็กของมันไปทั่วไอ้ผู้การมันก็โมโหและสั่งให้คานไปถล่มตึกนั้นสักทีแม่งปืนใหญ่ชิ่งมาใส่พวกกูได้ไงวะโคตรโหดตามมาที่เซอร์เก้เขาก็บอกกับนิกกี้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดของคาเทียเขาก็เลยพากันไปหาของขวัญมาให้กับคาเทียและมันก็คืออ่างอาบน้ำที่ตอนนี้น่าจะมีค่าที่สุดเพราะว่าคาเทียน่าจะไม่ได้อาบน้ำมาหลายเดือนแล้วนั่นแหละครับพวกเขาก็พากันแบกอ่างอาบน้ำฝ่าแนวกระสุนเพื่อเอามาให้กับคาเทียแม่งโคตรทุ่มเท เวลาต่อมาที่ไอคานมันก็ได้กำลังพลมาจากผู้การเพื่อจะบุกเข้าไปในตึกที่พวกทหารสอดแนมแอบอยู่มันก็สั่งให้ลูกน้องของมันบุกไปโจมตีพวกทหารโซเวียตทันทีและพอถึงเวลาพวกมันก็พากันเคลื่อนขบวนมาที่ตึกผู้กองโกก็สั่งให้ลูกน้องของเขาทั้งหมดแอบอยู่ใต้ศพเพื่อรอให้พวกมันมาอยู่ในมุมอับเพราะว่ากำลังพลของพวกเขามีน้อยกว่าและก็เนียนจริงๆนะครับเพราะว่าพวกมันประมาทและคิดว่าพวกเขาทั้งหมดนั้นตายไปแล้วมันทำให้พวกของไอคานจอมหื่นตายห่ากันอย่างรวดเร็วแม่งไม่เหลือเลยเวนเอ้ยไอคานมันก็เลยวิ่งมาที่รถถังที่มันสั่งให้พวกทหารซ่อมและตอนนี้รถถังก็สามารถยิงได้พอดีนะครับแต่ก็ยิงได้แค่ลูกเดียวนั่นแหละครับมันก็ยิงทันทีมันทำให้ผู้กองโกและคาเทียกระเด็นกระดอนจากแรงระเบิดแต่พวกเขาก็ไม่ตายแต่ดูสภาพดีเละตุ้มเป๊ะสุดๆและในคืนนั้นพวกเขาก็จัดการวันเกิดให้กับคาเทียและทำเค้กด้วยขนมปังที่เหลือกับน้ำเปล่าร้อนๆที่แดกเท่าไหร่ก็ไม่มีวันเมาแน่นอนจากนั้นนิกกี้ก็มาเล่นเปียโนแล้วร้องเพลงอันไพเราะให้เธอฟังท่ามกลางเสียงระเบิดที่ดังอยู่ตลอดเวลาใครจะไปคิดละว่าท่ามกลางสงครามอันโหดร้ายป่าเถื่อนยังจะพอมีพื้นที่อยู่เล็กๆให้พวกเขาได้มีความสุขอยู่บ้างแม้จะเป็นเวลาอันแสนสั้นก็ตามและพอเล่นเพลงเสร็จพวกเขาก็พาคาเทียไปดูของขวัญของเธอและมันทำให้เธอนั้นดีใจมากที่ได้อาบน้ำสักทีแต่พวกเขาทุกคนก็ไม่ได้แอบดูเธออาบน้ำหรอกนะครับมันจะเถื่อนเกินไปแต่ถึงพวกเขาจะไม่ได้อาบน้ำพวกเขาก็มีความสุขมากที่ทำให้คาเทียนั้นมีความสุขและในคืนนั้นในขณะที่คาเทียกำลังอาบน้ำเซอร์เก้มันก็แอบมาคุยกับเธอและบอกว่าเขาอยากจะพาเธอไปที่แห่งหนึ่งเอาไอเซอร์เก้มึงคิดไม่ซื่อแล้วจากนั้นมันก็พาเธอไปปลีกวิเวกที่ตึกแห่งหนึ่งซึ่งจะสามารถดูวิวที่กำลังสู้รบกันได้แบบสบายใจแม่งน่าดูตรงไหนวะและในคืนนี้เซอร์เก้ก็สารภาพรักกับคาเทียกูว่าแล้วตามมาที่ผู้กองที่ตอนนี้รู้แล้วว่าคาเทียกับไอเซอร์เก้มันหายไปเขาก็เลยบอกให้นิกกี้ไปตามหาเพราะเกรงว่าพวกเขาจะเป็นอันตรายนิกกี้ก็จำเป็นที่ต้องตามหาพวกเขาแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาทั้งคู่ไปอยู่ที่ไหนในขณะเดียวกันที่ไอคานมันก็พาเด็กของมันไปซ่อนไว้เพราะกลัวว่าไอผู้การจะฆ่าเธอแต่โรวานอฟที่กำลังส่องกล้องดูลาดเลาก็เห็นนะครับและคิดว่าอีผู้หญิงคนนี้เป็นคนไม่ดีเพราะไปสแวกแก๊กกับไอคานมันก็เลยยิงเธอทิ้งต่อหน้าต่อตาของไอคานทำให้เธอตายห่าไปใช่อย่างนั้นอ้าวเด็กกูส่วนนิกกี้ก็โดนจับได้แต่เขาก็ยังสามารถปาระเบิดใส่พวกมันและทำให้พวกมันตายห่ากันหมดแต่เขาก็ซวยเพราะไอ้คานที่กำลังเสียใจเพราะเด็กตายมันก็มาเจอกับนิกกี้พอดีจากนั้นมันก็จับนิกกี้มาให้กับผู้การของมันแล้วพอมาถึงไอ้นิกกี้มันก็พูดภาษาเยอรมันได้เฉยเลยนะครับแต่เขาก็พูดเสียงค่อยเหลือเกินมันทำให้ไอ้ผู้การที่โง่เขลาบปัญญาเดินเข้าไปฟังนิกกี้แบบใกล้ชิดนิกกี้ก็เลยอาศัยจังหวะเอามีดแทงเข้าไปที่ไอ้ผู้การแม่งแทงยับเลยและมันทำให้นิกกี้โดนยิงตายทันทีส่วนไอ้ผู้การก็ไม่รอดเช่นกันโคตรโง่เลยกูเวลาต่อมารถถังของพวกนาซีมากมายก็เคลื่อนกำลังมาที่นี่พอดีไอ้คานที่ตอนนี้กำลังเครียดเพราะเด็กตายมันก็สั่งให้รถถังยิงถล่มไปที่ตึกเวนั่นทันทีในขณะเดียวกันที่ไอเซอร์เก้ที่เอาคาเทียมาแอบซุ่มเงียบมันก็ได้สแวักแก๊กกับเธอจริงๆนะครับกูว่าแหละไอเซอร์เก้ก็บอกกับคาเทียว่าให้เธอรออยู่ที่นี่และอย่าไปที่อาคารนั้นเด็ดขาดเออโดนทีเดียวพูดอะไรก็เชื่อหมดในขณะเดียวกันที่พวกรถถังที่ตอนนี้กำลังมุ่งหน้ามาหาตึกซุ่มโป่งผู้กองโกก็เห็นนะครับว่ายังไงรอบนี้พวกเขาไม่น่าจะรอดแต่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะพวกเขาหนีไม่ทัน นั่นแหละครับพวกมันก็ระดมยิงใส่ตึกนี้แบบไม่ยั้งและมันทำให้พวกเขาต่างก็กระเด็นกระดอนไปคนละทิศละทางไอโชวานอฟกับคาร์นอกก็ตายจากแรงระเบิดจากนั้นผู้ทหารนาซีก็พากันโหมกระหน่ำเข้ามาในตึกแล้วมันทำให้โพยาคอฟโดนไอคานยิงตายหาไปอีกคนจากนั้นไอคานมันก็มาเจอกับผู้กองโกและมันทำให้เขาทั้งคู่ดวลปืนกันแบบจ่อๆยิงขนาดนี้ไม่โดนให้รู้ไปและในขณะที่เขาทั้งคู่กำลังบาดเจ็บอย่างหนักไอเซอร์เก้ที่เพิ่งมามันก็มาเจอกับพวกเขาผู้กองก็เลยสั่งเซอร์เก้วิทยุไปแจ้งที่ศูนย์เพื่อให้ปืนใหญ่ระดมยิงมายังจุดที่พวกเขาอยู่เซอร์เก้ก็รับคำสั่งและทำตามและเพียงเวลาไม่นานลูกกระสุนปืนใหญ่ก็พุ่งตรงมาที่ตึกของพวกเขามันทำให้ตึกนี้ถล่มและหายลงไปในพริบตาแต่คาเทียนั้นรอดเพราะรออยู่ที่อีกตึกมันทำให้คาเทียที่กำลังมองไปที่ตึกของเธอรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่พวกเขาทั้งหมดต้องตายและหลังจากนั้นการต่อสู้ของที่นี่ก็ยังมีต่อไปอีกหลายเดือนและจุดจบของสงครามนี้ก็คือการที่นาซียอมถอยทัพออกไปจากเมืองนี้เพราะแพ้สงครามและนี่ก็คือเรื่องเล่าของลูกชายของคาเทียและเขามีชื่อว่าเซอร์เก้เหมือนกับพ่อของเขาแล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ